สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Hokkaido Story นะคะ วันนี้เราจะมาเก็บใบซาซา เพื่อไปทำข้าวเหนียวปิ้งกันนะคะ ขนมข้าวเหนียวปิ้งมันต้องใช้ใบตองในการห่อใช่ไหมคะ แต่ว่าฮอกไกโดมันไม่มีใบตองนะคะ ปลูกไม่ได้ หน้าหนาวมาหิมะลงมันก็ตายนะคะ เราก็ต้องหาใบอย่างอื่นมาใช้แทนใบตองในการห่อนะคะ บุ๋มก็เลยลองเอาใบนี้ค่ะ นี่ใบซาซานะคะ ก็ลักษณะจะคล้ายๆใบไผ่นะคะ สามารถใช้มาห่อแทนใบตองได้นะคะ ใบมันก็จะลักษณะนี้นะคะ บุ๋มจะเลือกเก็บใบที่มันใหญ่ๆนะคะ ส่วนมากแล้วก็จะเป็นใบที่ 3 ใบที่ 4 ใบที่ 5 นะคะเนี่ย ใบที่ 3 ใบที่ 4 ใบที่ 5 ประมาณนี้นะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ห่อง่ายๆนะคะ เราก็จะเลือกเก็บเอาใบที่ใหญ่ๆนะคะ นี่ใบที่เก็บมาได้ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะใบซาซานี่คนญี่ปุ่นเขาก็ใช้ในการห่อขนมเหมือนกันนะคะ เขาจะไปห่อขนมโมจิค่ะ ร้านอาหารหลายที่ก็ใช้ตกแต่งจานนะคะ ในการรองจาน แล้วก็เอาเนื้อประเภทเนื้ออะไรพวกนี้วางก็มีเหมือนกันนะคะ เราจะเห็นได้ตามร้านอาหาร เนี่ยค่ะ เนี่ยใบนี้ก็ใหญ่นะคะ นี่ใบนี้ก็ใหญ่ค่ะ ใบซาซาก็หาเก็บได้ง่ายๆเลยนะคะ เนี่ยขึ้นตามนี้ อันนี้บุ๋มก็เก็บตามข้างทางอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บเสร็จแล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดอีกทีนะคะ ประมาณนี้เรามาเริ่มห่อกันเลยนะคะ จากที่เราทำข้าวเหนียวมูนแล้วก็ไส้มันม่วงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ล้างทำความสะอาดใบซาซาที่เก็บมาได้แล้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มห่อกันเลยค่ะ ก็ให้เรานำใบซาซานะคะ 2 ใบมาเรียงซ้อนกันแบบนี้ แล้วก็ทำเป็นกรวยค่ะ แบบนี้ พอเราได้กรวยแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราใช้ลวดเย็บกระดาษค่ะ หรือว่าแม็กนะคะ มาเย็บติดกันทั้ง2ใบให้ได้ลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ข้าวลงไปก่อน ข้าวเหนียวที่เรามูนไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยแล้วก็กดให้มัน แน่นนะคะ หลังจากนั้นก็จะตักไส้มันม่วงนะคะ ใส่ลงไป ปริมาณตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็กดกดกด กดให้มันแน่นนะคะ พอเรากดไส้เรียบร้อยแล้วแน่นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะใส่ข้าวไปอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อทำการปิด ด้านบนนะคะ หลังจากนั้นก็ กดให้แน่น พอได้แบบนี้แล้ว หลังจากนั้นก็ให้เรากด ใบซาซานะคะลงไป แล้วก็พับให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้มันจะพับยากนิดนึงเพราะว่า ตรงก้านข้างบนเนี่ยมันจะแข็งนะคะ เดี๋ยวเราตัดออกนิดนึงก่อนนะคะ อันนี้เป็นการห่ออันแรกนะคะ อาจจะติดขัดนิดหน่อยนะคะ เนี่ยหลังจากได้มาแล้วเราก็พับลงแบบนี้นะคะ ให้มันเป็นสามเหลี่ยม หลังจากนั้นเราก็จะใช้ไม้กลัดค่ะ เวลาที่เรากลัดไม้นะคะ เราจะกลัดตรงมุมนะคะ แล้วก็ ดันไม้กลัดนะคะ ขึ้นไปล็อก ตรงมุม ให้มันทะลุขึ้นไปแบบนี้นะคะ นี่มันก็จะล็อกมุมไว้นะคะ จะได้เป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มอันที่2กันเลยค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ทำเป็นกรวยแบบนี้ หลังจากนั้นก็ ใช้แม็กเย็บลงไปค่ะ ให้ใบทั้งสองติดกันนะคะ ล็อกไว้ไม่ให้มันเคลื่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิม ใส่ข้าวลงไปในชั้นแรกนะคะ กดให้ข้าว แน่นเพื่อจะให้มันอยู่ทรงนะคะ มันจะได้เป็นทรงสามเหลี่ยมสวยงาม เป็นทรงกรวยนะคะ สวยงาม ใส่ข้าวลงไปแล้วก็ใส่ไส้ลงไปในชั้นที่2ค่ะ แล้วก็กดให้แน่น พอเราใส่ไส้แล้วกดให้แน่นเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น เราก็จะใส่ข้าว ลงไปเหมือนเดิม ปิดชั้นบนนะคะ ปริมาณข้าวกับไส้ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะ บางคนก็ชอบไส้เยอะก็ใส่ไส้เยอะนะคะ ชอบข้าวเยอะก็ใส่ข้าวเยอะ นี่หลังจากนั้นเราก็ จะพับตรงปากลงไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ ทบซ้ายทบขวา นี่ อันนี้อันที่2ก็จะเริ่มคล่องมานะคะ เสร็จแล้วก็กลัดไม้ตรงมุมค่ะ ล็อกไว้แบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้รูปทรงเป็นรูปทรงกรวยสามเหลี่ยมสวยงามนะคะ พอเราห่อขนมได้เรียบร้อยแบบนี้ก็ให้เรานำไปวางบนตะแกรงนะคะ แล้วก็นำไปย่างไฟ โดยไฟที่ย่างนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการย่างนะคะ เพราะถ้าเราใช้ไฟแรงในการย่างนะคะ อาจจะทำให้ใบซาซาเนี่ยมันไหม้ได้นะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของขนมที่ย่างจนสุกเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟค่ะ ดูคลิปกันจบแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์ บุ๋มฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Hokkaido Story ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ